ต้มโคล้งปลาย่างทำเงิน รู้ไหมคะว่าตอนนี้มีหลายคนนะคะนำไปเป็นอาชีพหลัก ขายวันละหลายร้อยตัวกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่นะคะ เขาจะใช้ปลาช่อนย่างค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสมัยเนี้ยมีหลายร้านนะคะที่ใช้เป็นปลาสวายย่างค่ะ เพราะว่าจะลดต้นทุนด้วยแล้วก็นำมาขายง่าย อร่อยด้วย
น้ำเปล่า 3-4 ลิตร ใบมะกรูด 1 กำ คั่วตะไคร้ 5 ต้น หอมแขก 1 ลูก หอมไทยนะคะ ประมาณสัก 6-7 หัว มะเขือเทศ 1 ลูก ข่า 5-6
ต่ายใช้มะขามเปียกประมาณ 50 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาหัวปลานะคะมาต้ม หัวปลาเนี่ยเราจะมาต้มทำน้ำซุปนะคะ เพิ่มความนัวด้วยรสดีนิดนึง หัวปลาเนี่ย 25 หัวประมาณ 50 บาทนะคะ ส่วนปลาเนี่ย 9 ตัวประมาณ 100 บาทนะคะ ก็คือไม่แพงมากเลย เอามาต้มขายถุงละ 50 ได้นะคะ พอเราต้มได้น้ำซุปดีแล้วนะคะ เราก็เอาตัวปลาสวายย่างค่ะ ลงไปต้มต่อ เอาแบบแช่ให้พอนิ่มก็ได้ค่ะ บางคนเนี่ยเขาก็แช่ให้นิ่มก่อนนะคะ ร้านที่เขาขายเยอะๆ เขาก็มาวางพักไว้ เพื่อที่ให้แบบเวลาลูกค้ามาสั่งอ่ะ เขาก็จะได้มาแกะก้างง่ายๆ ปรุงให้ดูในชามก่อนนะคะ ผักชีใบยาว ใบกะเพราบ้านนะคะ พริกแห้ง ข้าวคั่วนะคะ พริกเนี่ยคั่วเอง ข้าวคั่วคั่วเอง ปรุงรสด้วยมะนาวน้ำปลา เอาปลาที่นิ่มแล้วมาแกะก้างออกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำซุปของต้มโคล้งของเราค่ะ สีมันจะเข้มข้นเลยนะคะ ยิ่งแช่ปลาเข้าไปสีเขาก็จะยิ่งเข้มข้นจัดจ้านถึงรสชาติมากๆ จริงๆ สูตรเนี้ยใช้น้ำได้ถึง 4 ลิตรเลยนะคะ แต่ว่ากระทะต่ายมันจุได้แค่ 3 ลิตร แต่บอกเลยว่า 3 ลิตรก็คือนัวทำกินได้เลย ราคาที่ขายนะคะ ถ้าเป็นปลาสวายย่างแบบนี้เขาจะขายถุงละตัวนะคะ ปลาสวายถุงละตัวก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 บาท ถ้าเป็นพวกปลาช่อนเนี่ยเขาก็จะเป็น 70 บาทบ้าง 80 บาทบ้าง 100 หนึ่งบ้าง ก็แล้วแต่ไซส์นะคะ ทำง่ายๆแบบนี้ค่ะ เปิดรับออเดอร์ทำเงินกันได้เลยค่ะ
นี่ต้นทุนคร่าวๆนะคะ ขายถุงละ 50 บาทนะคะ จะได้เงิน 250 บาทค่ะ กำไร 107 บาท 45 สตางค์ค่ะ